พี่คะพอดีหนูมาซื้อของแล้วเงินที่พี่ทอนให้หนูแล้วมันขาดค่ะ
อ้าวจริงเหรอคะอุ๊ยขาดเยอะเลยเหรอ
ใช่ค่ะหนูก็เพิ่งเห็นว่ามันขาด
ซื้อไปเมื่อกี้เหรอคะทำไมพี่จำไม่ได้
พอดีหนูมาซื้อตั้งแต่2-3วันที่แล้วอะค่ะ
อ้าว2-3วันเลยเหรอทำไมน้องถึงไม่รีบมาเปลี่ยนตั้งแต่แรกล่ะคะ
หนูก็เพิ่งเห็นนะคะพี่ทอนให้หนูก็จับใส่กระเป๋าเลยไม่ได้ดูเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนให้ก็ได้ค่ะแต่ถ้ารอบหน้ามีปัญหาน้องรีบกลับมาบอกพี่เลยนะคะอย่าให้เกินภายในวันนั้น
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
เจ๊คะหนูเอาเหรียญมาแลก เจ๊รับไหมคะ
เหรียญอะไร
มีทั้งเหรียญบาทเหรียญ5แล้วก็เหรียญ10ค่ะหนูทุบกระปุกมา
โอ้ยเหรียญอยู่นี่ก็เต็มอยู่นี่ทอนไม่หมดสักที
เจ๊รับแลกเถอะนะคะ หนูอุตส่าห์ทุบกระปุกมา หนูจะเอาไปจ่ายค่าเทอมอะค่ะ
รับนะรับได้แต่เธอต้องเสียค่านับนะร้อยละ5 บาท
ร้อยละ 5เลยเหรอคะ
ใช่ค่านับค่าเสียเวลาค่าเกะกะขวางทางลูกค้าของฉัน จะไม่เอาก็ได้นะเพราะว่าเหรียญฉันก็มีเยอะแยะนี่ฉันใจดีนะถึงให้แลก
งั้นไม่เป็นไรค่ะ หนูกลัวมันจะไม่พอจ่าย
เจ๊คะขอแลกเหรียญหน่อยได้ไหมคะ
แลกเท่าไหร่100เลยเหรอ
ใช่ค่ะ ขอเป็นเหรียญ10นะคะ
โอ๊ยไม่พอหรอกเหรียญที่มีก็จะทอนลูกค้าไม่พออยู่แล้ว
งั้นหนูขอแลกแค่50ก็ได้ค่ะ จะเอาไปซักผ้า
50ก็ไม่พอหรอกเหรียญยิ่งหายากฉันจะเอาไว้ทอนลูกค้า
50ก็ไม่ได้เลยเหรอคะ
ไม่ได้ไปหาแลกร้านอื่นไป ของก็ขายไม่ได้ยังจะมาหาแลกเหรียญเรียกเลินอีก
ค่ะค่ะขอโทษด้วยนะคะ
แม่ค้าขอเปลี่ยนลิปได้ไหมคะ
มันเป็นอะไรคะ
ซื้อไปแล้วแต่ว่าสีมันไม่สวยอะค่ะก็เลยจะมาเปลี่ยน
อันนี้ใช้ไปแล้วนี่คะถ้าใช้แล้วเปลี่ยนไม่ได้นะคะลูกค้า
ใช้แค่ครั้งเดียวเองนะคะมันก็ไม่ได้เปื้อนอะไรมากมายนี่
ใช้ไปแล้วใครจะอยากซื้อต่อคะ
ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่คะเรื่องแค่นี้ทำไมต้องคิดมาก
งั้นถ้าลูกค้าไม่คิดมากพี่ให้เปลี่ยนก็ได้ค่ะแต่เปลี่ยนเป็นตัวที่เป็นสินค้าทดลองนะคะ
ทำไม
ก็น้องบอกไม่คิดมากนี่คะอันนี้ใช้แล้วก็เปลี่ยนกับตัวทดลองที่ลูกค้าคนอื่นลองแล้วแฟร์ๆกันค่ะ
แต่อันนี้ใช้แค่ครั้งเดียวเองนะ
ไม่พอใจก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะคะก็ใช้สีเดิมไป
เฮ้ยไม่เปลี่ยนก็ได้ตัวทดลองโดนใช้ไปกี่ครั้งแล้วเขาจะอยากใช้ต่อ
เฮียสวัสดีค่ะ
เฮียสวัสดีค่ะ
มาสายอีกแล้วนะสองคนนี้ สายทุกวันเลย
นั่งไลฟ์สดจนดึกค่ะก็เลยตื่นสายค่ะเฮีย
ต่อไปให้มาตรงเวลาด้วยนะ
ค่ะเฮีย
ค่ะ เฮียคะเที่ยงแล้วพวกหนูออกไปกินข้าวข้างนอกนะคะ
ฮัลโหล บอลชมพู่มันบ่ายโมงครึ่งแล้วกินข้าวยังไม่เสร็จเหรอ
มาแล้วค่ะเฮียกินข้าวยังไม่ทันย่อยเลยโทรตามละ
เลยมาลามาครึ่งชั่วโมงแล้ว
ร้านตามสั่งเขาลูกค้าเยอะค่ะกว่าจะได้กินแค่ครึ่งชั่วโมงเองโทรตามอย่างกับเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ย
อ้าวชมพู่ทำงานมานอนอะไรอยู่นี่อากนอนเหรอ
โอ้ยเฮียหนังท้องตึงหนังตามก็หย่อนเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เลิกงานแล้วกลับก่อนนะคะเฮียสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเฮีย
เหลือเวลาอีก1 ชั่วโมงยังไม่ถึงเวลาเลิกงานเลยนะ
หนูต้องรีบกลับไปไลฟ์สดค่ะเดี๋ยว FC รอไป
ไปก่อนนะคะ
เฮียคะ
เฮียคะ
เฮียคะวันนี้เงินเดือนออกนะคะเฮียโอนตังค์ให้หรือยัง
หนูมีเรื่องด่วนต้องใช้เงินค่ะ
เฮียไม่ว่างวันนี้เฮียจะไปธุระ
โอ้ยเฮีย
เฮีย
พี่คะ อันนี้ลดได้ไหมคะ
ลดไม่ได้ค่ะ ตัวนี้ราคาตามป้ายเลย
น่าพี่หนูมาซื้อของร้านพี่ก็ออกจะบ่อยลดให้หนูสักครั้งเถอะนะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวอันนี้จะลดให้ 9 บาทนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นเพิ่มก่อน อุ๊ย มีฝาด้วย พี่คะ อันนี้ลดได้ไหม
ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ลดให้ นี่ค่ะ ทั้งหมด 179
นี่ค่ะ เอ้า ฝาตะกร้าหนูนะคะพี่
ก็ลดให้แล้วก็ได้แค่นั้นแหละค่ะ ดีนะคะที่ให้ตะกร้าไปไม่ให้แค่ฝา
ถ้างั้นไม่เป็นไร ไม่เอาละ
ชอบขอลดดีนะ ต้องเจอแบบนี้แหละ
น้องตัวนี้พี่แกะดูได้ไหมพี่อยากดูสีข้างในน่ะ
ตัวนี้แกะไม่ได้ค่ะลูกค้า
นะพี่จะเอาอยู่แต่พี่แค่อยากดูสีข้างในเฉยๆใช่พี่จะเอาแต่พี่แค่อยากดูสีก่อน
พี่จะเอาอยู่ใช่ไหมคะ เอองั้นแกะก็ได้ค่ะ
อือหือสีชมพู สีนี้แหละที่อยากได้ เอานี้แหละ เอานี้แหละ
ค่ะ อันนี้คิดเงินเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอ้า
อ่ะเอาอันนี้ ตัวนั้นแกะแล้วไม่เอาหรอก
มันก็อันเดียวกัน พี่ก็ต้องเอาตัวที่พี่แกะสิคะ
ก็พี่จะซื้อไปเป็นของขวัญวันเกิดให้เพื่อน ถ้ามันมีรอยแกะแล้วเขาก็ว่าเอาอันเก่าไปให้เขานะสิ
ไม่ได้นะคะ แล้วอันที่แกะใครจะเอา
ก็เอากลับไปใส่ก่อนแล้วก็ไปวางขายที่เดิมสิ เร็วๆพี่รีบ
มิลีนเทอมนี้ได้เกรด4ภาษาอังกฤษอีกแล้วเหรอ
ใช่สิ ก็เราเรียนกับแอป51Talk ทุกวันเลย แล้วภาษาอังกฤษมันจะช่วยอะไรได้ ได้สิ ถ้าเราพูดอังกฤษได้เราจะ
Hi, it's bus station. Oh my God. Oh, hello. Excuse me. Do you know where the bus station is?
Bus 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 is 12 เหรอ
Don't worry, I can help you. It's that way.
Thank you. Lovely.
Look, thank you, lovely. Bye.
โอ้หลานป้าเท่สุด
Hi everyone. Today we are going to show you our favorite snack in Thailand.
This is mango sticky rice.
เอ้ามิลินกลายเป็นบล็อกเกอร์ดังเฉยเลย
Excuse me. How much it is?
อ๋ออ๋อฮัลโหล20 บาทมั้ง
ป้านกเขางงแล้วอ่ะ ใครก็ได้ช่วยแปลหน่อย
This one is 25 baht. You can also buy 3 for 70 baht.
Oh, wow. Your English is excellent.
Thank you. I learned it from the 51 Talk app.
โอ้โห หลานป้าเก่งเกิน นี่เรียนจากแอปจริงๆเหรอลูก
จริงค่ะป้าหนูเรียนทุกวันเลยสนุกมาก
โห มิลินใช้ภาษาอังกฤษได้หลายอย่างเลย
งั้นเราขอลองเรียนด้วยคนนะ ได้เลย แอปนี้ดาวน์โหลดฟรี แล้วก็ทดลองเรียนฟรีด้วยนะ
มา ใครจะเรียนก็มานั่งกับป้าเลย
Colorful toys.
It's a yellow car. Which one's a yellow car? Good job. Which one's a? It's a green car. A green car. There you have it.
Yay. I see another one now. Try again because I think.
Let's try again. Let's try again.
It's a green monster.
เยี่ยมมาก เก่งมาก
เรียนภาษาอังกฤษกับ5 One Talk ได้ทุกที่ทุกเวลา ครูต่างชาติใจดี บทเรียนสนุก มีเกมแทรกระหว่างเรียน เด็กๆ ได้เรียนรู้ผ่านการพูดจริง ฟังจริง ใช้จริง ดาวน์โหลดฟรี ทดลองเรียนฟรีได้แล้ววันนี้
โอ้ยเหนื่อยแล้วนะเนี่ย หาเจอหรือยังร้านน่ะ
หนูก็เห็นใน TikTok มันเป็นร้านสีชมพูน่ะหัวหน้า
ชมพูไหนก็รีบหาหน่อยฉันเหนื่อยแล้วนะ เดี๋ยวก็ได้ขึ้นโชว์แล้ว
นี่ไงหัวหน้าเจอแล้วนี่ไง อันนี้ใช่ร้านอันนาใน TikTok ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่แล้วหัวหน้ามาเร็ว
แป้งอยู่ตรงไหน ลิปอยู่ตรงไหน เขียนคิ้วอยู่ตรงไหน
อ๋อค่ะค่ะทางนี้ค่ะ
ชมพู่ไปจัดของให้มันครบกับพี่เขา วันนี้ต้องขึ้นโชว์เร็วๆด้วยนะ
ค่ะค่ะหัวหน้า คิดเงินเลยค่ะ
โอ้โห ซื้อเยอะจังเลยค่ะ งานอะไรคะเนี่ย
เป็นแดนเซอร์หมอลำค่ะ แต่พอดีว่าอีนางลูกน้องมันลืมเครื่องสำอางขึ้นรถ ต้องมาเดินตามหาแล้วก็มาซื้อเนี่ย เหนื่อยมาก
อ๋อ วงหมอลำที่จะมาแสดงเย็นนี้งานออกพรรษาเหรอคะ
ค่ะ คิดเงินได้แล้วค่ะ พี่รีบค่ะ พี่ต้องกลับไปแต่งตัว
นิววันนี้ใครมารับอ่ะ
แม่มารับอ่ะ แต่ยังไม่เห็นมาสักทีเลย
มิทีนแม่มารับแล้วลูกปะกลับบ้านจะรีบไปทำกับข้าว
คุณแม่สวัสดีค่ะ
นิวเรากลับก่อนนะ
บ๊ายบาย
คนสวยแม่มาแล้วจ้า
แม่ สวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่รอตั้งนาน
ก็แต่งตัวสวยสิจ้าลูก
แต่งตัวไม่ให้เกียรติสถานที่นี่มันโรงเรียนนะ ไม่ใช่ผับบาร์
น่าจะพูดถึงใคร
ใครแต่งตัวไม่เหมาะสมฉันก็พูดถึงคนนั้นแหละ
นี่มันสมัยไหนกันแล้วครับป้าเขาไม่มาแต่งตัวข้ามคือโบราณกันแล้ว
ถ้าเธอไม่อายเธอก็กลัวลูกเธออายคนมั่งสิ ฉันไม่เห็นผู้ปกครองคนไหนแต่งตัวน่าเกลียดเหมือนเธอเลย หัดเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกมั่ง ไปลูกกลับ
อะไรครับป้านี่มันยุคสมัยไหนแล้ว มาว่าคนอื่นไม่มีมารยาทปะลูก
คิดตังค่ะ
250 บาทค่ะ
นี่ค่ะ
แบงค์พันเหรอ มีแบงค์ย่อยไหมหนู
ไม่มีค่ะ หนูมีแบงค์เดียว
โอ๊ยไม่มีทอนหรอกเพิ่งเปิดร้าน ไปหาแลกที่อื่นก่อนแล้วค่อยมาซื้อ
ไม่มีทอนเลยเหรอคะ
ไม่มีก็คือไม่มีสิ ไปไปไปแล้วค่อยมาซื้อใหม่
ค่ะ
แม่ ตั้งแต่เช้าจนเย็นเรายังไม่มีลูกค้าสักคนเลยเหรอ
โอ๊ยมีตั้งหลายคน
มีตั้งหลายคนแล้วเงินไปไหนหมดอ่ะ ไม่เห็นมีเงินเลย
แต่ละคนน่ะมีแต่แบงค์พัน ฉันไม่ทอนหรอกไล่ไปซื้อร้านอื่นละ
ฮะ แล้วทำไมไม่ทอน
จะไปทอนทำไมไอ้พวกมักง่าย มันจะมาแลกแบงค์ย่อยกับเราน่ะสิ
แม่
คิดคืนครับแม่ค้า
250 บาทค่ะ
สำหรับแม่ค้าคนสวยไม่ต้องทอนครับ
ให้หมดนี่เลยเหรอคะ ขอบคุณนะคะ
คิดตังครับแม่ค้าคนสวย
เอ้า มาอีกแล้วเหรอคะ119 บาทค่ะ
200ไม่ต้องทอนครับ
อุ๊ย ไม่ได้ค่ะ ต้องทอน
ไม่ต้องครับ ผมให้ทิป
ใจดีจัง ให้ทิปทุกรอบเลยอะ
สวัสดีครับคนสวย
สวัสดีค่ะ มาทุกวันเลยนะคะ
ผมอยากเห็นหน้าคุณทุกวันเลยครับ คุณแม่ค้าคนสวย คิดตังครับ แม่ค้าคนสวย
259ค่ะ
ตายแล้ว ผมมีเงินแค่200ทำยังไงดี
เออ
งั้นที่ผมให้ทิปคุณทุกวัน ผมขอยืมคืนก่อนได้ไหม
เออ <laughs> ได้ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็มีด้วยเหรอ ให้ทิปแล้วมาขอคืนเนี่ย
วันนี้จะมาป้ายยาแผ่นเช็ดเครื่องสำอางของ Bear and Bliss ราคาแค่ 109 บาท จาก 129 บาท Bear and Bliss Mari Mori Makeup Remover Wipe แผ่นเช็ดเครื่องสำอางที่คลีนได้หมดจบที่แผ่นเดียว ไม่ระคายเคืองผิว ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ เอาใจสายเดินทาง คลีนหน้าสะอาดง่ายได้ไม่หนักกระเป๋า ทำความสะอาดอย่างล้ำลึก 3 เท่า มีค่า pH เป็นกลาง สูตรอ่อนโยนต่อผิว ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะ
ขอประทานโทษนะคะท่านประธานพอดีว่าเลท5 นาทีค่ะ ขออนุญาตฉีดน้ำหอมแป๊บหนึ่งนะคะ ตัวไม่หอมไม่มีแรงทำงานนะคะ ท่านประธานฉีดไหมคะ ตัวจะได้หอม หืมหอมมากเลย พร้อมทำงานค่ะ
สรุปยอดขายน้ำหอมให้ผมดูสิ
น้ำหอมของเรานะคะ เปิดตัวมาแล้ว2 วันยอดขาย100,000 ขวดค่ะ
อืม ดี
มีหุ้นส่วนรายใหญ่นัดทานข้าวท่านประธานสะดวกไหมคะ
สะดวกครับ
งั้นขออนุญาต confirm เลยนะคะ ท่านประธานคะน้ำหอมกลิ่นฮันของเราเป็นกลิ่นที่หอมมากเลยค่ะ ลูกค้าทุกคน confirm
เฮ้ย ผมมีนัดแล้ว ผมไปไม่ได้แล้วนะ
อะไร โอ้ยหัวจะปวด
นิว ผมขอโทษนะที่มาช้า
นิวนั่งรอคุณจนชินแล้วแหละ
งั้นเราสั่งอาหารเลยนะ น้องครับ
เออ
หาเลยครับคนสวย
วันนี้วันอะไร คุณจำได้ไหม
วันอังคารเลยครับ
น้องเช็คบิลค่ะ
ได้ค่ะ
จะไปไหน
คบกัน5 ปี คุณไม่เคยจำวันเกิดฉันได้เลย
นี่นิว ผมจำไม่ได้เลย ผมขอโทษนะ
คุณไม่เคยใส่ใจอะไรเกี่ยวกับนิวเลย เราเลิกกันเถอะ